สวัสดีนะครับผมคลิปวันนี้นะครับ ผมจะมาบอกวิธีแก้ปัญหานะครับ ที่ว่ามือถือของเราโทรเข้าโทรออกไม่ได้ครับ เกิดจากปัญหาที่ว่าผมเชื่อว่าเกิดจากโหมดเครื่องบินนะครับ หรือไม่อาจจะเกิดจากระบบนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ ไปที่การตั้งค่าครับรูปฟันเฟืองนะครับ แบบนี้นะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อจะมีหมดเลยนะครับ ตรงนี้แล้วก็ให้คุณผู้ชมนะครับมาตรงนี้ครับผม มาตรงที่เขาเขียนว่าแอปพลิเคชันครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่จัดการแอปพลิเคชันนะครับเราให้ search นะครับ ถ้ามีแอปพลิเคชันเยอะนะครับ ให้ search คำว่าโทรศัพท์นะครับ พิมพ์ว่าโทรก็ขึ้นแล้วครับ โอเคนะครับ แล้วก็ไปที่โทรศัพท์ พอมันตรงนี้เสร็จให้มาที่การอนุญาตแอปครับผม ตรงนี้นะครับให้เราเช็คดูเลยนะครับว่ามีติ๊กที่อนุญาตอยู่ไหมนะครับ ถ้าใครยังไม่มีติ๊กนะครับ ถ้าโทรเข้าโทรออกไม่ได้เกิดจากการที่ว่าเราไม่ได้ติ๊กอนุญาตนะครับ ลองเช็คดีๆนะครับ บันทึกการโทรตรงนี้อนุญาตนะครับ ไมโครโฟนนะครับ อนุญาต รายชื่อผู้ติดต่ออนุญาตนะครับ เช็คอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เช็คให้หมดเลยนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ นี่ครับ สิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือตรงโทรศัพท์เนี่ยแหละครับ ถ้าไม่ขึ้นอนุญาตการโทรเข้าโทรออกจะไม่ขึ้นเลยนะครับ เหมือนเราเปิดโหมดเครื่องบินเอาไว้ ดังนั้นให้กดอนุญาตนะครับ ตรงนี้นะครับ ต้องเช็คดีๆส่วนมากจะเป็นตรงนี้กันนะครับโอเค หลังจากที่เราเช็คดีแล้วครับ อนุญาตทั้งหมดแล้ว ให้เราย้อนกลับครับ ย้อนกลับมานะครับ บางท่านจะมีล้างข้อมูลนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เรากดล้างข้อมูลนะครับ แล้วก็ล้างไฟล์ cache นะครับ ล้างเฉพาะไฟล์ cache นะครับแล้วกดตกลงประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือวิธีการแก้ปัญหานะครับ ที่ว่ามือถือของเราโทรเข้าโทรออกไม่ได้นะครับผมประมาณนี้ครับ แล้วก็เช็คด้วยนะครับว่าเราเปิดโหมดเครื่องบินอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าเปิดโหมดเครื่องบินอยู่แบบนี้ขึ้นรูปเครื่องบิน อันนี้เราจะโทรเข้าโทรออกไม่ได้นะครับ ต้องดูด้านบนด้วยนะครับ เป็นรูปสัญลักษณ์เครื่องบินหรือเปล่า ถ้าเป็นเครื่องบินนะครับ ให้เรามาปิดประมาณนี้ครับผม ก็ถ้าใครนะครับ โทรศัพท์มือถือมีปัญหาโทรเข้าโทรออกไม่ได้ ลองเช็คตามเบื้องต้นที่ผมบอกก่อนนะครับผมได้ไม่ได้นะครับ คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผมส่วนคลิปวันนี้นะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปวันหน้าผมจะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้ส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ